ครับ
ค่ะ
ดีจ้า
บอกว่าดัง ชื่อเล่นอะไรบ้าง
ชื่อใหม่
คุณใหม่
ปัดครับ
คุณปัด คุยมันทั้งวันผมไม่ถามชื่อเล่นเลย วันนี้เราจบเร็วเนาะ วันนี้วันแรงงาน หยุดชดเชยวันแรงงานใช่ป่ะ
ค่ะ
Labor Day
เออ แต่เราก็ไม่ได้ให้แรงงานนี่
ไม่ใช่แรงงาน
<laughs> ไม่มีแรงงานมาเรียนเลย ตอนแรกเปิดมานึกว่าแบบคนทำงานจะมาเรียน วันนี้คลาส Amazon นะครับ วันที่สองพฤษภาห้าเก้า ใช่ไหม คนหนึ่งมาเรียนใหม่เลย ไม่เป็นคอมเลยคุณแฟนบังคับมาเรียน
เป็นเลย
อีกคนหนึ่งเรียนไปแล้ว
เก่า
ผ่านไปกี่ปีนะ
สามปีกว่าแล้ว
เลิกทำ
เลิกทำ
นิดนึง ทำไมกลับมาอยากทำ
ทำไมกลับมาอยากทำปัจจุบันเทคโนโลยีมันไปไกล
เออ
ยังมองว่าคือมองว่าตลาดต่างประเทศยังไงมันก็ดีกว่าข้างใน
อ๋อ แล้ว แล้วขายในเมืองไทยเราก็ทำมาหลายอย่างละ
อ่าใช่
ก็อืด
อืด
ใช่ไหม
ไม่คุ้มเหนื่อย
อ่า โอเค เอาตอนเช้าก่อน ในนี้มีใครมีไอเดียสินค้ามาก่อนไหม หรือแบบไม่มีเลย แบงค์แบงค์มาเลย
มีบ้างครับ
มีคิดคิดบ้าง
คิดบ้างๆ หลังจากที่สอนไป ไอเดียคิดคิดใช่ไหม หรือไม่ใช่ หรือใช่แต่ยังไม่ได้วิเคราะห์
ยังไม่ได้วิเคราะห์
ยังมีอยู่แต่ยังไม่ได้
โอเค ถามว่าวันนี้เราคิดว่าเรากลับไปเนี่ย เราน่าจะวิเคราะห์ธุรกิจที่เราอยากทำบน Amazon เป็นไหม
น่าจะเป็น
เป็นครับ
น่าจะเป็น ดูคลิปทบทวนได้ไหม
ได้
ได้ค่ะ
อืม อ่า วิเคราะห์เป็นละ สิ่งสำคัญเลยผมบอกแล้ว อย่าคิดเยอะ Amazon น่ะ สินค้ารอบตัวปะ ซื้อกินซื้อใช้ปะ
ใช่
ขอให้มันแมส นะ แต่เป็นแมสฝรั่งนะ ไม่ใช่แมสบ้านเรานะ แบบขายกระติบก๋วยเตี๋ยว ไอ้ข้าวเหนียวอย่างนี้ไม่ใช่นะ โอเคนะ เป็นแมส เอ่อ ตอนนี้หา keyword เป็นยัง
เป็นแล้ว
เป็นแล้ว
อ่า วิเคราะห์ keyword ตาราง Excel ไง เป็นยัง
เป็นแล้วค่ะ
ได้แล้ว
อ่า keyword ไหนดีน่าจะหาได้เป็นแล้วนะ
อือฮึ
อ่า แอปก็บอกแล้วนะ อ่า หาของเป็น วิเคราะห์เป็น ที่นี่ อ่า ที่นี่ ที่นี่ผมย้ำเลย ที่นี่เรามีสินค้าให้ไหม
ไม่มีครับ
ไม่
จริงไหม ไม่มี เพราะว่าอะไร ถ้าเกิดผมแนะนำสินค้าให้กลยุทธ์ตลาดของ Amazon มันคือการเกาะกันปะ
ใช่
ถ้าผมบอกคุณ ผมก็ต้องบอกเพื่อนคุณในกลุ่มที่เราดูคลิปพร้อมกัน มีคนดูคลิปตั้งกี่คนเป็นร้อยๆคน สุดท้ายแล้วถ้าทุกคนขายของเหมือนกันจะเกิดอะไรขึ้น
เกาะกันลด
ล้ำราคา
การตัดราคากัน
ราคา
ที่นี่เราไม่ให้ เราไม่ให้สินค้า แต่เราสอนคุณสร้างแบรนด์ปะ
สอน
จริงๆแล้ว เอา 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 เอาไม่เอาที่ผมสอนวันนี้นะ ถ้าเกิดคนพูดว่าสร้างแบรนด์เนี่ย สมองเราต้องคิดยังไงละ ลงทุนเป็นไง
ลงทุนเยอะ
มหาศาล
น่าจะเป็นแสน
น่าจะเป็นแสน แต่วันนี้การสร้างแบรนด์ของเราใช้เงินเท่าไหร่
ไม่กี่พัน
<laughs> สามพันเอาอยู่ไหม
อยู่
การสร้างแบรนด์หนีตัดราคาได้ปะ
ได้
ได้
ขายแพงได้ไหม
ได้
ได้
ไอ้เรื่องขายดีอันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง แต่แต่สำหรับฝรั่งไง เราคิดภาพฝรั่ง แพคเกจจิ้งดี มีแบรนด์ ส่วนใหญ่ขายดีหรือขายไม่ดี
ขายดี
ดี
แต่เราวิเคราะห์ keyword มาแล้วไง เรามาผูกกับสินค้าเราถูกปะ จริงไหมลองลองคิดดูนะ อ่า นั่นคือภาคเช้า
ค่ะ
อืม ภาคบ่ายมา เราก็ไม่เน้นว่า keyword วางตรงไหน วางยังไง ลงขายใส่อะไรใช่ปะ อันนี้ก็ไม่รู้จะถามอะไรเหมือนกัน ผมก็พูดไปไม่รู้จะถามอะไรเหมือนกัน ถามนิดนึง ในแง่ของคนโดน ไอ้นี่โดนบังคับอะ แต่เอาง่ายๆราคาเรียนที่จ่ายมาเนี่ย ถามว่าวันนี้รู้สึกว่ามันโอเคไหมกับราคาเรียนที่จ่ายไปอ่ะ
ก็คุ้มค่ะได้รู้อะไรหลายๆอย่าง
อ๋อแล้วมาเรียนซ้ำได้ไหม
ได้
ออนไลน์ได้ปะ
ได้
ข้างหลังอะเรียนซ้ำ
ได้ครับ
อืมถ้าเทียบกับราคาปัจจุบันเนี่ย สี่พันห้าร้อย
ก็ไม่แพงนะครับ
อืมแล้วสิ่งที่ได้วันนี้ข้อมูลวันนี้เป็นไง
หลายๆอย่างแพง เยอะกว่าที่ควรจะได้จากราคา
แต่ว่าคุณจะบอกว่าไอ้ที่จ่ายไป สี่พันห้าร้อย เนี่ย ถ้าผมจัดคอร์สสัก ห้าพัน ห้าพันห้าร้อย คุณก็ถ้าคุณรู้ว่าได้อย่างเงี้ยมันก็คุณก็ยอมจ่าย
อืมใช่
อืมแต่นี้มันมี basic มาบ้างแล้วฝั่งนี้แบบเป็นไงสมองวันนี้
ไม่มีอะไรเลย
<laughs> สมองวันนี้เป็นไง
<laughs> ปวด
ปวดเลยแต่กลับไปดูทวนได้ไหม
ได้ค่ะ
อืมไปดูทวนนะไปดูทวนได้มีอะไรสงสัยถามในไลน์ได้ปะ
ได้
ได้ค่ะ
อืมนะครับก็ไม่รู้จะถามไปแล้วก็ต้องลองทำนะลองทำแล้วก็วันหลังถ้าขายได้ก็มาให้สัมภาษณ์หน่อยว่าขายได้แล้วออกแล้วชิ้นแรกออกแล้วอะไรอย่างนี้นะก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ